สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดยำไส้ตันเด้อจ้า ยำไส้ตันกินยำแลงๆนี่ล่ะจ้า คิดอยากสมๆเนาะ อันไส้ตันอันนี้เฮาก็ลวกแล้วเด้อจ้านี่ ลวกแล้วก็เทลงไปเด้อจ้า ต่อไปเฮาก็ใส่ผัก เอ้ย ใส่เครื่องก่อนเนาะ ใส่เครื่องยำจ้า น้ำยำนี่เฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยสมปานใดจ้า เดี๋ยวเฮาค่อยซิมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่ามันรสชาติมันได้บ่ นี่ก็โคเลโคเลจ้า สูตรนี้ สูตรนี้สิใส่ตะไคร้นำเด้อจ้าพี่น้อง ตะไคร้หั่นไว้แล้วจ้า มันจังหอมจ้ะ ใส่ตะไคร้ด้วย เฮาก็ซิมรสชาติก่อนเด้อจังใส่ผักพี่น้องจังเป็นตาแซ่บจ้ะ ปรุงให้เรียบร้อยก่อนจ้ะค่อยใส่ผัก อันนี้ก็สิซิมแล้วเด้อตอน อืมเผ็ด เผ็ดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวอีกจักหน่อย บีบบักนาวลงไปจ้า บักนาวสดๆเลย โคเลบัดนี้ คนให้เข้ากันจ้ะ คนแล้วก็ใส่ผักเด้อบัดนี้ ผักก็หั่นเตรียมไว้แล้วจ้า ขึ้นช่าย หอมใหญ่ มะเขือเทศ แครอท เน้นๆจ้า เครื่องแน่นๆ เฮ็ดมากินต้องอย่าขี้ถี่เครื่องพี่น้องจังแซ่บจ้า โอ้ย ชามหน่อยไปเนาะ คนยากเด้อบัดนี้ ยากกับคนโลดจ้า คนคนคนสงสัยสิได้เติมน้ำยำอีกได้นี่ เครื่องมันหลายโพด เติมลงไปอีกจ้ะ คนบัดนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ซิมอีกเทื่อนึง คนแรกก็ซิมอีกเทื่อนึง เข้ากันบ่ อืมแซ่บจ้ะพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งส้ม เปรี้ยวหวานจ้ะ มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้ายำไส้ตันยั่วๆจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ